BEST ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2550 ในประเทศจีน ผู้นำด้านการจัดการซัพพลายเชนอัจฉริยะและบริการโลจิสติกส์แบบครบวงจร ด้วยแพลตฟอร์มเทคโนโลยีที่เป็นกรรมสิทธิ์ของ BEST และเครือข่ายที่กว้างขวาง ทำให้ BEST มีบริการโลจิสติกส์ครอบคลุมทุกพื้นที่ เป็นบริการที่สร้างมูลค่าให้กับระบบนิเวศทางธุรกิจ รวมถึงบริการรับส่งพัสดุด่วนและพัสดุขนาดใหญ่ การจัดการซัพพลายเชน บริการ Last Mile บริการรถบรรทุกขนส่งสินค้า โลจิสติกส์ระหว่างประเทศ และบริการด้านการเงิน โดยเมื่อวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2560 BEST ได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก
We believe that internet and technology adoption and business model innovation are essential to efficient supply chain. Industry change always led by outsider. Our founding team is composed of both IT and supply chain industry professionals. Since the founding, we continue to push for service innovation and technology usage. With all employees' hard work, we have established multiple service networks, including supply chain, express, freight, and other logistics services. We strive to become a leading integrated smart supply chain solutions and logistics service provider.
จากการพัฒนามามากกว่า 10 ปี BEST ได้เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ให้บริการซัพพลายเชนอัจฉริยะ มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและเติบโตอย่างรวดเร็ว ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณแพลตฟอร์มเทคโนโลยีที่เป็นกรรมสิทธิ์ของ BEST BEST Cloud เครือข่ายการให้บริการที่ครอบคลุมทุกพื้นที่ในประเทศจีน ด้วยโครงสร้างโลจิสติกส์แบบไร้รอยต่อนี้ ทำให้ BEST สามารถให้บริการลูกค้ากว่า100 ล้านคน จากเมืองหลวงที่แออัดออกไปยังพื้นที่ห่างไกลในชนบทได้อีกด้วย เพื่อตอบสนองต่อความต้องการด้านคลังกระจายสินค้า โลจิสติกส์ข้ามพรมแดน และการบริการที่ครอบคลุมในด้านอื่นๆ BEST จึงได้สร้างเครือข่ายทั้งในประเทศและภูมิภาคต่างๆ อาทิ ประเทศจีน สหรัฐอเมริกา ไทย เวียดนาม และกาตาร์ ด้วยแพลตฟอร์มเทคโนโลยี เครือข่ายการให้บริการที่แข็งแกร่งและกว้างขวางนี้ ทำให้ BEST กำลังก้าวเข้าสู่การเป็นบริษัทชั้นนำในระดับโลก
We utilize our technology, service know-how, and other experiences and resources that developed in China market to develop global supply chain service network to help global enterprises to grow. Our global business started on 2015 with gradual establishment of our team in some countries and regions. The Southeast Countries initiatives was accelerated on 2019 with building on domestic services network to support rapid e-commerce growth and strive to provide global services for sellers and consumers in the region.
ในเดือนมกราคม 2562 BEST เข้ามาเปิดธุรกิจขนส่งพัสดุด่วน Express ในประเทศไทย และได้นำรูปแบบธุรกิจแฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จจากจีนเข้ามาด้วย นับเป็นแบรนด์ Express เจ้าแรกในประเทศไทย ที่ดำเนินธุรกิจรูปแบบแฟรนไชส์ 100%
ก็มี Shopee กับ Facebook ที่เป็นสื่อกลางในการขายของออนไลน์ค่ะ Best Express เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับกลุ่มแม่ค้าออนไลน์นะคะ และมีแอปพลิเคชันที่สามารถเช็คพัสดุได้ง่ายต่อการใช้งาน นอกเหนือจากนั้นการที่ขนส่งเร็ว ก็จะทำให้ได้รับเงิน COD เร็วขึ้นไปด้วยค่ะ ขออวยพรให้ Best Express มีการขยายสาขามากขึ้นเรื่อยๆ และรักษามาตรฐานในการส่งสินค้าแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ในเดือนตุลาคม 2562 BEST Express เปิดให้บริการเป็นครั้งแรกในประเทศเวียดนาม โดยปัจจุบัน BEST Express เวียดนาม มีออเดอร์ราว 200,000 ชิ้นต่อวัน เข้าถึงศูนย์คัดแยกสินค้าจำนวน 4 แห่ง ศูนย์บริการสาขาอีก 367 แห่ง และจำนวนพนักงานส่งพัสดุกว่า 2,500 คน
Tôi gia nhập vào BEST Inc vì đây là đơn vị tiên phong về mô hình nhượng quyền bưu cục. Với kinh nghiệm sẵn có trong lĩnh vực chuyển phát nhanh, tôi tin rằng việc tham gia vào BEST Inc sẽ giúp tôi phát huy được hết cái tiềm năng sẵn có của mình trong lĩnh vực này.
หลังจากที่ประสบความสำเร็จในการเข้ามาเปิดธุรกิจในไทยและเวียดนาม BEST ก็ไม่รอช้าที่จะเข้ามาเปิดธุรกิจในประเทศมาเลเซีย กัมพูชา และสิงคโปร์ ในเดือนกรกฎาคม 2563 BEST ยังได้เปิดให้บริการด้านโลจิสติกส์แบบไร้พรมแดน ระหว่างประเทศจีนและประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่งเสริมการสร้างแพลตฟอร์มโลจิสติกส์ซัพพลายเชนและระบบบริการอีคอมเมิร์ซที่มีความยืดหยุ่น และมีคุณภาพให้กับลูกค้า ด้วยซัพพลายเชนที่ครบวงจร ทำให้ BEST กลายเป็นผู้นำการให้บริการด้านซัพพลายเชนทั้งในประเทศจีน และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สามารถสร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักในตลาดได้อย่างรวดเร็ว ก้าวต่อไป BEST พร้อมลงทุนด้านเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะทำให้ซัพพลายเชนนั้นมีความชาญฉลาดและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผ่านนวัตกรรมทางเทคโนโลยี และรูปแบบธุรกิจที่ทันสมัย เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ว่า เราจะเสริมสร้างธุรกิจเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นในโลกยุคดิจิทัล